เมื่อเช้าเขาไลฟ์สดน้องชายเขามั้ง ยังปากดีท้าทายอ้ออยู่เลย บอกว่าไม่เห็นมาล่ะ เห็นแต่ไลฟ์สด นั่นแน่ เขาน่าจะยังไม่รู้จักอ้อดีนะ เดี๋ยวเจอตัวจริงเดี๋ยวก็รู้นะจ๊ะหนู ว่าพี่อะจริงหรือไม่จริง กำเงินอย่านอกประเด็น อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหมว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ มีแล้วไง ปากอย่างเงี้ย วันนี้มาในสิ่งที่เธอกำลังทำผิดเธอคิดอย่างนี้หรือว่าทำได้หรอเอาน้องมาทำนี่คิดว่าทำได้หรอแล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไม คลิปมันชัด เดี๋ยวรู้กัน
มันไม่ใช่เรื่องจริง
พ่อไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดเลยคุยกับลูกพ่ออยู่
จากกรณีแม่อายุ สามสิบสี่ ปีมีลูก เก้า คนชวนกันทำคลิปอนาจารขายในกลุ่มลับโดยทั้งหมดอาศัยอยู่ที่บ้านดงมะไฟหมู่ที่ ห้า ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์โดยอาศัยอยู่ร่วมกัน สิบสอง คนประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกอีก เก้า คนรวมไปถึงหลานอีก หนึ่ง คนในวัย แปด ขวบค่ะจากเรื่องนี้ทางด้านของเพจของท่านเป่าได้ออกมาเปิดประเด็นทันทีค่ะว่ามีครอบครัวหนึ่งชื่อครอบครัวกำเงินแม่อายุ สามสิบสี่ ปีมีลูก เก้า คน คนเล็กอายุ สิบ ขวบทางบ้านพี่น้องเปิดกลุ่มลับช่วยกันทำคลิปขายกันสุดฤทธิ์เลิศซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปค่ะก็ปรากฏว่าชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากนอกจากนี้ยังพบมีคลิปอนาจารจำนวนหลายคลิปและคลิปที่ชักชวนเข้ากลุ่มในราคาต่างๆในขณะที่ด้านของคนเป็นพ่ออย่างนายเซนพิทักษ์มารยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงมีบุคคลนำภาพของตนและบุตรสาวไปตัดต่อเป็นสื่ออนาจารลงในสื่อออนไลน์นอกจากนี้ทางครอบครัวกำเงินยังทำคลิปชี้แจงและจะดำเนินคดีกับทุกคนที่มากล่าวหาพร้อมระบุข้อความว่าคลิปนี้ไม่อนุญาตให้นำออกไปใช้ถ้ามีคนนำไปลงอีกนอกเหนือจากช่องนี้ไม่รับผิดชอบทุกกรณีโดยขณะที่ต้นอ้อเป็นหนึ่งประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งค่ะก็ได้แชร์ข้อความจากเพจท่านเป่าพร้อมใส่แคปชั่นว่าท่านเป่ามาเปิดแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็จะเห็นได้ว่าต้นอ้อได้ออกมาไลฟ์สดฟาดยับไม่ต้องห่วงหรอกเคสนี้เห็นน้องชายเขามังไลฟ์สดยังปากดีท้าทายอ้ออยู่เลยบอกว่าไม่เห็นมาล่ะเห็นแต่ไลฟ์สดฮันแน่เขาน่าจะยังไม่รู้จักอ้อดีก่อนจะทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวเจอตัวจริงก็รู้นะจ๊ะหนูว่าพี่จริงหรือไม่จริง
เรื่องอ้อเพิ่งทราบตอนไหนนะช่วงสงกรานต์ใช่ไหม แล้วอ้อเพิ่งกลับมาอ้อมีเคสให้ทำเยอะแยะที่มันรวดที่มันต้องการการต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ไม่ต้องห่วงหรอกเคสนี้แล้วก็เห็นเมื่อเช้าเขาไลฟ์สดน้องชายเขามั้ง ยังปากดีท้าทายอ้ออยู่เลย บอกว่าไม่เห็นมาล่ะเห็นแต่ไลฟ์สด นั่นแน่ เขาน่าจะยังไม่รู้จักอ้อดีนะแล้วก็อ้อไม่ใช่ feel ที่จะแบบว่า นั่งอัดคลิปเอาลงพูดเหมือนกันหมด ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหนูจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ไม่มี feel นั้นค่ะ skill ปากดิฉันไม่ต้องมีสคริปต์จ้ะ เดี๋ยวเจอตัวจริงเดี๋ยวก็รู้นะจ๊ะหนู ว่าพี่อะจริงหรือไม่จริง
ทั้งนี้ค่ะต้นอ้อยังมีการปล่อยคลิปออกมาพร้อมแคปชั่นฟาดแซบชวนเข้ากลุ่มอะไรกันคะบริบทเต้นดอกดอกแดกแดกแบบนี้ไม่น่าจะชวนเข้ากลุ่มติวฟิสิกส์นะคะนอกจากนี้ค่ะต้นอ้อยังได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงประเด็นนี้ค่ะว่าเรื่องนี้อ้อแจ้งบ้านพักเด็กและครอบครัวไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนอ้อโทรก่อนค่ะตอนแรกว่าจะลงพื้นที่ตอนก่อนสงกรานต์แต่แค่อ้อมองว่าเออมันกระชั้นชิดเกินไปแล้วก็รอเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเอาอย่างนี้เราไม่ลงเลยตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าฝั่งเขาไปแจ้งความว่าถูกตัดต่อคลิปพอหลังจากที่อ้อพูดคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นัดกับเจ้าหน้าที่ว่าจะลงพื้นที่แล้วก็ลงพื้นที่เลยแต่ทีนี้อ้อเปลี่ยนแผนเป็นคืนสงกรานต์พอหลังสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยอ้อก็นัดกับเจ้าหน้าที่อีกทีนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงแบบไหนเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปก่อน วันที่ ยี่สิบสาม เรามีนัดลงพื้นที่กับพม.บ้านพักเด็กแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือน่าจะเป็นวันที่ห้าที่ผ่านมาแต่คราวนี้เหมือนทางพม.เองก็เป็นห่วงเรื่องของการเป็นอยู่ของเด็กวันที่หนึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปก่อนโดยที่อ้อเนี่ยไม่ได้ไปก็เหมือนโดนเทประมาณนั้นแต่ก็ไม่โทษเจ้าหน้าที่เพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถลงพื้นที่ได้เลยถ้าเห็นว่ามันสุ่มเสี่ยงหรืออันตรายก็ลงไปก่อนโอเคอ้อก็ไม่ได้ไปนะคะจนตอนนั้นที่อ้อคุยกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าลงพื้นที่แล้วทางพ่อของหญิงสาวรายนี้ก็โวยวายหน่อยนะก็ปากดีอยู่ปากแจ๋วอยู่ค่ะก็พูดจาไม่โอเคเท่าไหร่ก็เหมือนแรงอยู่อ้อก็เลยบอกว่าก็นั่นไงเห็นไหมว่าเขายังไงพอเรารู้วิธีการตั้งรับคนแบบนี้อยู่แล้วแค่วันนั้นก็คือไม่ได้เอาเด็กออกมาเขาให้เหตุผลว่าฝั่งนั้นแจ้งความว่าเป็นคลิปตัดต่อทางตำรวจเองก็เลยบอกว่าเขาขอเส้นทางการเงินไปแล้วจากธนาคารเพื่อจะดูว่าเขาทำจริงหรือเปล่านะคะเขาก็ให้ไซเบอร์ตรวจสอบเรื่องคลิปที่เขาอ้างว่าเป็นคลิปตัดต่อตัดต่อกี่โมงตัดต่อกี่โมงกี่ยามตัดต่อตอนไหนจนถึงวันนี้เมื่อวานเองก็ทักไปหาพม.กับบ้านพักเด็กว่าลงพื้นที่ดีกว่าไหมแต่คราวนี้ขอเอาไว้เป็นความลับของเจ้าหน้าที่หน่อยแล้วกันเพราะว่าครอบครัวนี้ก็ปากแจ๋วอยู่แล้วก็ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายใดๆฉะนั้นอ้อเองในการทำอะไรนะคะไม่ว่าจะอ้อเองอ้อต้อง save ทีมงานหรือตัวอ้อด้วยในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็เจ้าหน้าที่เองเขาก็ต้อง save ในเรื่องของที่เขาทำได้มากน้อยขนาดไหนนะคะแต่รูปที่เห็นพม.ไปลงพื้นที่คือวันที่หนึ่งคือไม่ใช่วันนี้คือวันที่เขาไปนัดออแล้วเขาก็ลงไปก่อนนะคะอันนั้นไม่เกี่ยวกับออเขาลงไปก่อนเป็นรูปเก่าแค่ว่าตอนนั้นเอาเด็กออกมาไปได้ฉะนั้นเองตอนนี้ทางพม.สหวิชาชีพเขาประชุมกันแล้วก็ขอไว้เป็นความลับก่อนนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ อ้อก็เลยมองว่าไม่เป็นไรในส่วนของเจ้าหน้าที่ให้เขาทำงานไปก็เดี๋ยวรอประชุมทีมทุกอย่างเขาบอกว่าคลิปเขาเคยทำเคยทำแล้วเลิกทำไม่ใช่ไม่ผิดนะคะเอาตรรกะไหนที่บอกว่าเคยทำแล้วเลิกทำไม่ผิดไม่สามารถเอาผิดได้แล้วอย่าปากดีด้วยทั้งครอบครัวเลยยังไม่รู้สึกว่าตัวเองทำผิดอีกหรอพี่อ้ออยากรู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อคลิปทักมาหาอ้อหน่อยจะเนียนอะไรขนาดนั้นอยากจะบอกว่าพ่อแม่รับรู้ด้วยหรือไม่อ้อไม่ได้ใส่ร้ายว่าพ่อแม่ทำด้วยนะแต่พ่อแม่รับรู้ไหมว่าลูกเขาทำแบบนี้ถ้ารู้แล้วไม่ห้ามแล้วยังให้ลูกทำต่อนั่นคือคุณสนับสนุนคลิปมันชัดเจนค่ะบางคลิปเป็นคลิปที่เขาไลฟ์สดและโดนบันทึกหน้าจอมามันตัดต่อยังไงแล้วยืนเรียงหน้าบอกว่าจะฟ้องทุกคนพี่สาวบอกว่าตัวเองเคยทำกับเพื่อนแต่สิ่งที่อ้อเห็นคือผู้หญิงสองคนที่หน้าคล้ายน้องสาวเขานะคะไม่ใช่เพื่อนแน่ๆหรือเพื่อนหน้าตาคล้ายกับน้องสาวตัวเองแล้วคนที่มานั่งเต้นยืนเต้นคล้ายๆผู้หญิงมีอายุคนหนึ่งหรือคล้ายๆแม่เขาเนี่ยถลกผ้าถุงโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วชวนคนเข้ากลุ่มบ้านเขียวโดยเสียเงินราคาเท่านี้เท่านี้ตัดต่อหรือน่ะจะเลิกแถกี่โมงถึงบอกว่าตอนนี้อ้างว่าเลิกทำแล้วย้อนกลับไปตอนที่คุณทำสิน้องคุณกี่ขวบเองคะน้องชื่ออะไรนะแตงกวาหนูอยากคิดว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันถูกต้องนะคะลูก
เพราะว่าครอบครัวนี้ก็ก็ปากแจ๋วอยู่แล้วก็ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายใดๆ ฉันเองในการทำอะไรนะคะไม่ว่าแต่อ้อเองอ้อต้อง save ทีมงานหรือตัวอ้อด้วยในเรื่องของข้อกฎหมาย แล้วก็เจ้าหน้าที่เองเขาก็ต้อง save ในเรื่องของสิ่งที่เขาทำได้มากน้อยขนาดไหน นะคะแต่รูปที่เห็นลงพอที่เห็นพมไปลงพื้นที่คือวันที่หนึ่ง คือวันที่หนึ่ง ไม่ใช่ลงวันนี้ ก็คือวันที่เขาไปโดยที่ นัดอ้อแล้วแล้วแล้วเขาไปลงก่อนนะคะก็คืออันนั้นไม่เกี่ยวกับอ้อ นะเขาไปลงก่อนเป็นรูปเก่านะคะแต่ว่าตอนนั้นเอาเด็กออกมาไม่ได้ ฉะนั้นเองตอนนี้ก็ ทางทางพมสหวิชาชีพเขาประชุมกันแล้วก็ขอไว้เป็นความลับก่อนนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะบางคนเนี่ยใจร้อนอยากจะทำนั่นทำนี่คุณต้องดูด้วยว่าบ้านเมืองมีกฎหมาย นะคะเขาไปแจ้งความกันไว้ในส่วนที่ว่าเขาอ้างว่าคลิปเป็นคลิปตัดต่อ เอ ไอ โอ้ย เอ ไอ ที่ไหนทำมาจากเป๊ะขนาดนั้นปะ อืม นั่นแหละ อ้อก็เลยมองว่าอ่ะไม่เป็นไรนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ให้เขาทำงานไปนะคะก็เดี๋ยวรอประชุมทีมเสร็จทุกอย่าง นะคะเออ เนาะ คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าคลิปเนี่ยเขาเคยทำ เคยทำแล้วเลิกทำไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะคะ เคยทำแล้วเลิกทำไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะคะเอาตรรกะไหนบอกว่าเคยทำแล้วตอนนี้ไม่ทำแล้วไม่สามารถเอาผิดได้ไม่ใช่นะคะ แล้วอย่าปากดีด้วยอย่าปากดีด้วย ทางครอบครัวเลย ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองทำผิดอีกหรอ พี่อ้ออยากรู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อคลิปคะทักมาหาอ้อหน่อย จะเนียนอะไรขนาดนั้น จะเนียนอะไรขนาดนั้น อยากจะบอกว่า นะ พ่อแม่รับรู้ด้วยหรือไม่ อ้อไม่ได้ใส่ร้ายว่าพ่อแม่ทำด้วยนะแต่พ่อแม่รับรู้ไหมว่าลูกทำแบบนี้ ถ้ารู้แล้วไม่ห้าม แล้วยังให้ลูกทำต่อนั่นคือคุณสนับสนุน คลิปมันชัดเจนค่ะ บางคลิปเป็นคลิปที่เขาไลฟ์สดแล้วโดนบันทึกหน้าจอมามันตัดต่อยังไง แล้วยืนเรียงหน้าบอกว่าจะฟ้องทุกคนเนี่ย พี่สาวบอกว่าตัวเองเคยทำกับเพื่อนแต่สิ่งที่อ้อเห็นมันเป็นเด็กผู้หญิงสองคนที่หน้าคล้ายน้องสาวเขานะคะ ไม่ใช่เพื่อนแน่ๆหรือเพื่อนหน้าตาคล้ายกับน้องสาวตัวเอง แล้วคนที่มานั่งเต้นยืนเต้น คล้ายๆผู้หญิงมีอายุคนนึงหรือคล้ายๆแม่เขาเนี่ยถลกผ้าถุงโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วชวนคนเข้ากลุ่มบ้านเขียวโดยเสียเงินราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ตัดต่อแล้วนะ จะเลิกแถกี่โมงถึงบอกว่า ตอนนี้อ้างว่าเลิกทำแล้ว ย้อนกลับไปตอนที่คุณทำสิน้องคุณกี่ขวบเองอะ น้องคุณกี่ขวบคะ น้องชื่ออะไรนะ แตงกวาแตงไทยแตงโมอะไรเนี่ย หนูอย่าคิดว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ย มันถูกต้องนะคะลูก เขาอ้างว่าคลิปพวกนี้เขาเคยทำหลายปีแล้วปัจจุบันเด็กกี่ขวบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามถ้าเขาอ้างว่าเขาเคยทำมาสามปีย้อนกลับไปตอนนั้นแค่สิบขวบเองเหรอ พี่อ้อเข้าใจนะคะว่าคนเราเกิดมามันเลือกเกิดไม่ได้ฐานะทางบ้านแต่ละคนไม่เท่ากันการหาเงินแต่ละคนไม่เหมือนกันความลำบากแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่ทำอยู่มันโคตรแบบ อย่ามาบอกว่าร่างกายของฉันฉันทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ค่ะ กฎหมายมันมีค่ะประเทศไทยยังไม่ได้เสรีขนาดนั้นที่จะเอาเด็กมาทำแบบนี้ แล้วยิ่งมีพ่อแม่รู้เห็นแต่ไม่ห้ามยังปล่อยให้ทำได้ อันนี้ยิ่งแย่เลยค่ะ
และต่อมาไม่นานค่ะต้นอ้อเป็นหนึ่งยังได้โพสต์ข้อความด้วยค่ะว่ากำเงินรอพี่ก่อนนะ นอกจากนี้ค่ะต้นอ้อเป็นหนึ่งยังได้เม้นใต้โพสต์เพิ่มเติมค่ะว่าผัวกำเงินเป็นทหารเคยท้าทายว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้พอเขาเป็นทหารอ้อเลยประสานหาผู้บัญชาการกองทัพบกภาคที่สองวันต่อมาค่ายตั้งกรรมการสอบทันทีนางสงบเจียมเจียมบอกว่าถูกกำเงินบังคับให้ทำคลิปโยนให้เมียพร้อมทั้งได้เมนว่าพี่มีคลิปในเครื่องพี่เยอะมากนะคะน้องกำเงินและต้นอ้อเป็นหนึ่งยังได้เม้นยาวเหยียดอีกค่ะว่าตามจริงเคสนี้อ้อนัดเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อลงพื้นที่วันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ด้วยเพราะเหตุใดไม่ทราบทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไปก่อนอ้อหนึ่งวันทั้งที่เรานัดกันลงพื้นที่ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วอ้อเองก็จองสถานที่พักไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วพร้อมจะเดินทางแล้วด้วยพออ้อโทรไปสอบถามแจ้งอ้อว่าเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กเลยลงไปก่อนแต่พอไปถึงทางพ่อของกำเงินก็มีท่าทีไม่พอใจและไม่ยินยอมบอกว่าแจ้งความไปแล้วว่าคลิปทั้งหมดถูกตัดต่อ และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการขอหลักฐานจากธนาคารเพื่อดูเส้นทางการเงินของครอบครัวนี้ว่ามีการซื้อขายคลิปวิดีโอกันจริงไหมถ้ามีการทำจริงก็เข้าข่ายค้ามนุษย์ซึ่งกำเงินยอมรับว่าเคยทำแต่ไม่เคยเอาน้องหรือแม่หรือคนในครอบครัวแล้วก็เคยทำมานานแล้วแต่ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่ลงไปก็เห็นไลฟ์สดพูดกลับไปกลับมาว่าทำกับเพื่อนบ้างและไม่เคยทำบ้างแต่ในคลิปวิดีโอต่างๆซึ่งบางคนไปบันทึกมาจากการไลฟ์สดมันตัดต่อได้ด้วยหรือและมองว่าถ้าตำรวจจะรอเส้นทางการเงินก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบว่าคลิปเป็นจริงหรือคลิปปลอมแต่ในเรื่องของเด็กอมองว่ามันคนละส่วนกันกับทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ควรจะนำเด็กออกมาอยู่ในความคุ้มครองก่อนในระหว่างที่รอตำรวจสืบเรื่องการค้ามนุษย์เพราะในคลิปมันก็ชัดเจนว่ามีแต่เยาวชนทั้งนั้นจนกระทั่งล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบสาม พฤษภาคมต้นอ้อเป็นหนึ่งได้ลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการคุ้มครองเด็กจากครอบครัวแม่อายุ สามสิบสี่ มีลูก เก้า คนที่มีคนร้องเรียนเข้ามากันเป็นจำนวนมากในเรื่องของการที่ครอบครัวนี้นำเยาวชนมาทำคลิปลามกอนาจารขายในไลน์กลุ่มโดยที่มีพี่สาวคนโตชื่อกำเงินที่เป็นคนชักชวนคนเข้ามาซื้อคลิปของครอบครัวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ประเมินแล้วว่าต้องแยกเด็กออกมาคุ้มครองชั่วคราวระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินของทางครอบครัวและเมื่อเดินทางไปถึงค่ะนายเซนคนเป็นพ่อยังยืนยันคำเดิมว่าคลิปดังกล่าวเป็นการตัดต่อไม่ยอมให้แยกลูกไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่โดยอ้างว่าถ้าเจ้าหน้าที่เอาลูกไปลูกจะโดนทุบตีทำร้ายร่างกายแต่สุดท้ายด้านเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็สามารถนำเด็กแยกออกมาดูแลชั่วคราวได้ขณะที่ด้านของกำเงินซึ่งเป็นพี่สาวคนโตยังคงปากแข็งเถียงต้นอ้อไม่ยอมรับว่าในคลิปเป็นตนและไม่ได้ทำคลิปและไม่ได้ชวนคนเข้ากลุ่มลับแต่สุดท้ายก็ยอมรับพอจำนนด้วยหลักฐานเพราะคลิปที่บันทึกไว้ในไลฟ์สดตัดต่อไม่ได้
มีอีกเยอะอ่ะพี่จะดูไหมอ่ะ
หน้ามันเอามาทำได้หมด
อ่า
แล้วคุณดาวบ้งบ้งเหรอคะ
นี่รู้จักค่ะ
อ๋อไม่รู้จักทำไมเขาติดต่อได้ทำไมหนูติดต่อไปแล้วคุณต้นอ้อไม่มาช่วยครอบครัวหนู
มีหลักฐานหมดแล้วผมอ่ะ บ้องบ้องแม่งแบ้งอ่ะ
ติดต่อเรื่องอะไร
ติดต่อเรื่องที่ว่าพวกหนูทำร้าย
โอ้อันนั้นพี่ไม่เคยรับรู้เลยค่ะ
ไม่พี่ต้นอ้อบอกว่าส่งที่อยู่มา
คลิปมีไหมลูกมีคลิปเปิดให้ทุกคนดูเลย
ไหนคะ เรื่องอะไรคะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาค่ะเรื่องบุกรุกทำร้ายร่างกายค่ะ
หนูไปหนูหนูหนูไปร้องเรียนกับใครบ้างคะ
หนูไปร้องเรียนที่
หลักฐานพี่ยังไม่ได้มีเลยพี่ยังไม่ได้เลย
ต้องเอาคลิปมาให้ดูเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
ฮะหลักฐานพี่ยังไม่ได้จากเธอเลย
กล้าจุดธูปไหมคะ
จุดธูปเรื่องอะไร
กล้าค่ะจุดธูปสาบานได้เลยค่ะ
จุดธูปเรื่องอะไรอย่านอกประเด็นหนูเอาประเด็น
หนูไม่ได้นอกประเด็นหนูหนูบอกให้มาช่วยหนูตอนที่ว่าหนูไม่หนูเดือดร้อนทำไมคุณต้นอ้อไม่มา
เอาประเด็นที่ตัวเองทำคลิปขายก่อน เดือดร้อนเรื่องอะไรคะ
เดือดร้อนบุกรุกทำร้ายร่างกาย
เขาไปบุกรุก
โอ๊ยตอนนั้น
ครอบครัวหนู
บ้านอ่ะ
พี่ไม่ทราบหรอกค่ะ
แล้วพี่บอกว่าพี่จะช่วยเด็กไม่ใช่หรอ
พี่ยังไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลย
มีมีคลิปอยู่
พี่ยังไม่เคยมีหลักฐานอะไรจากเธอเลย
แล้วหนูจะมาก้าวกล่าวกล่าวหาได้ไงคะ
อย่าอย่านอกประเด็น
หนูไม่ได้นอกประเด็นค่ะ
กำเงินอย่านอกประเด็น อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหม
ไม่ได้นอก
ว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
แล้วพี่ไม่มีเหมือนกันเหรอ
เปิดเลย
มีเรื่องอะไร
เนี่ย
ฮะมีแล้วไง ปากอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ หนูบอกแค่ให้มาช่วยหนูไม่ได้บอกหนูไม่ได้มาหาเรื่อง
คนละประเด็นค่ะ
ไม่ต้องรอดหรอก
เรื่องนั้นเธอไม่ได้ส่งอะไรมาให้พี่
เราก็แกล้งลืมไป
ไหน
ไม่ได้
ลืมก็ลืมค่ะ
อย่ามานอกประเด็น วันนี้มาในสิ่งที่เธอกำลังทำผิด
เอ้าหนูก็ไม่ได้หนี
ก็ไม่ได้หนี อย่าปฏิเสธ
ค่ะ
น้องเขาก็ยอมรับตั้งแต่
มันก็เป็น
หนูก็ยอมรับตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ทีแรกแล้ว
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ
ยอมรับว่าทำ
ใช่
ไม่ได้เอาน้องมาทำนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค คลิปมันชัด เดี๋ยวรู้กัน
ใครก็ทำได้นะคะ
เออ มันทำได้เหรอกำเงินเธอคิดอย่างนี้เหรอว่าทำได้เหรอเอาน้องมาทำนี่คิดว่าทำได้เหรอแล้วจะมีกฎหมายไปทำไม
ไอ้คำพูดอ่ะเขาไม่ได้กล่าวหาเขาพูดไป
ฮะ
ใช่ค่ะ
มั่วไปเลยอ่ะที่ลงไลฟ์ลงอะไรอ่ะเขา
คนละแบบ
แล้วว่าหนูไล่ด่าคุณต้นอ้อทุกวันหนูทำงาน
ไม่ได้ตอบโต้อะไรสักอย่างเพราะว่าเขาอ่ะคนอื่นเข้าไป
มีคนบอกหมดเลย
แทนอย่างเงี้ยปลอมตัวเข้าไป
เขาบอก
แต่ไม่ได้เคย
แทน
เนี่ย
ใส่ใจดูนะ
ไม่เคยฝากหนูไม่เคยไลฟ์ว่า
หนูไม่เคยได้อะไร
เออ
หาคุณต้นอ้อเลย
ไม่เคยไลฟ์ครับเดี๋ยวเขาเก็บหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ไม่ต้องหรอก น้องเธอก็ปากดีพี่ไม่ได้มาเพราะเธอปากดีแต่พี่มาเพราะเธอทำผิดกฎหมาย
ใครทำยังไงแบบไหนอ่ะ ใครเป็นคนอยู่เบื้อง
หนูไม่ได้ปากดีค่ะเนี่ย
อ่า
หลังเนี่ย
คนปากดีเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรพี่ได้พยานอยู่ในกลุ่มลับเธอมาแล้วเดี๋ยวรอดู
กลุ่มลับหนูไม่มีค่ะหนูไม่ได้สร้าง
อ่าไม่เป็นไรเธอจะลบออกเขาก็เอากลับมาได้
ได้ขอมา
ค่ะ
โทรศัพท์จะทุบทิ้งเขาก็เอากลับมาได้
ได้
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจริง
พ่อไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดเลยคุยกับลูกพ่ออยู่
ไม่ผม
ว่าไปก็มีไปย่อมเจียวน้ำลาย
เขายอมรับเองว่าเขาทำ เขายอมรับเองว่าเขาทำนะ
ยอมรับตั้งแต่ทีแรกน้องยอมรับตั้งแต่ทีแรกที่คุณอ้อถามแล้ว
เออแต่เขาไม่ยอมรับว่าเอาน้องมาทำแต่คลิปมันมีทั้งพวกคุณมีทั้งแม่มีทั้งเธอ
มีปากไหมล่ะคะว่าแล้วหนูได้มีปากไปบอกน้องไหมมาทำกับพี่สิเนี่ยเนี่ยมาทำกับพี่สิหนูได้พูดไหม
นี่ เรียนจบมไหนมาเนี่ย
ปหกค่ะ
ฮะ
หนูไม่ได้เรียนจบสูงหรอกค่ะ
ไปศึกษามาหน่อยกฎหมายมันมีกำเงินมันไม่ใช่ว่าเธอบอกว่าเรือนร่างของเธออวัยวะของเธอของน้องเธอเธอจะเอามาทำแบบนี้ก็ได้ เธอจะทำกับผัวเธอไม่มีใครว่า
ซึ่งจากคลิปนี้เองค่ะทางเพจท่านเป่าได้อธิบายหลังจากที่มีคนเห็นคลิปช่วงหนึ่งว่าทำไมต้นอ้อถึงต้องฉุนเฉียวแบบนั้นและมีคนเข้าไปต่อว่าเรื่องการเก็บอารมณ์ซึ่งนักข่าวในพื้นที่ต่างยืนยันว่าตลอดเวลาสามชั่วโมงทางกำเงินมีท่าทีที่ไม่สลดแถมพูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ก่อนซึ่งประโยคที่ทำให้ต้นอ้อปีแตกคือกำเงินพูดว่าพี่อ้อมีหมีไหมถ้าพี่มีหมีพี่ก็ทำกับผัวพี่แบบนี้แล้วมันผิดไหมหมีก็มีหนูหนูจะทำกับหมีหนูยังไงก็ได้พวกพี่จะมาสออะไรกับหมีของหนูก่อนที่ต่อมาค่ะต้นอ้อได้เปิดเผยว่ามูลนิธิเป็นหนึ่งได้ประสานไปยังบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์และอีกหลายภาคส่วนที่ลงพื้นที่มาวันนี้เพื่อตรวจสอบครอบครัวหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนมีคลิปหลุดออกมาโดยวันนี้ในส่วนของบ้านพักเด็กและครอบครัวก็จะมาแยกเด็กออกไปอยู่ในความดูแลของรัฐเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบสิ่งที่กระทำว่ามีความผิดอะไรบ้างแต่ทว่าในเรื่องวันนี้เรื่องการแยกเด็กออกมาคุ้มครองก่อนชั่วคราวก็เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะเพราะทางพ่อเด็กไม่ค่อยพอใจ แต่ทางเราก็พยายามอธิบายว่าถ้าเราสงสัยว่าเด็กไม่ได้รับความปลอดภัยหรือมีการละเมิดกฎหมายเราต้องแยกเด็กออกมาสอบสวนก่อนและมาคุ้มครองก่อนด้านเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าจากที่เราได้รับแจ้งมาว่าเด็กถูกกระทำตามคลิปตามอำนาจหน้าที่ของเราต้องแยกเด็กออกมาคุ้มครองสวัสดิภาพก่อนส่วนกระบวนการขั้นตอนก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการส่วนเราก็รับเด็กไปคุ้มครองสวัสดิภาพตรวจสอบด้านร่างกายและจิตใจไปตามขั้นตอนกระบวนการทั้งนี้ล่าสุดแววมาว่าเหมือนทางด้านกำเงินยังไม่หยุดค่ะออกมาไล่ปากแจ๋วต่อส่วนเรื่องเราจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ